เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำทีม แล้วก็แนะนำระบบ เอ ไอ นะของอ่า Master League ของซีซั่นนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมรับของแป๊บหนึ่ง
素晴らしい成果です。まさに
ระบบแนะนำระบบ
継続。
เอ ไอ กับ Master League ซีซั่นนี้ โอเค เราไปดูกันเลยครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดู formation หลักที่ผมใช้นะ แต่คือปรับเปลี่ยนตามหน้างาน เดี๋ยวผมจะอธิบายการเทคนิคการปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะ เทคนิคการปรับเปลี่ยนนะ ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะ formation หลักที่ผมใช้นะ ก็ยานไซคอมิลดาวหนึ่งนะ ผมแนะนำนะให้ใช้ยานที่แบบว่าเลือกหุ่นมาก่อนนะ หุ่นที่ว่าเราได้ buff เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือไม่ไม่ ยู ซี ก็ทอสแอสนิวนะ จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จิ้มยานมาใส่อะใครเป็นแบบทีมทีมกันดั้มทีม Unstoppable ก็อาจจะไปหาพวก ยู ซี นะครับที่ที่ว่าตรง buff ยานมาใส่นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวป้องกันหรือตัวดาบหรือหุ่นนะ อืม หรือแบบว่าแท็กทอสแอสนิวก็ได้ครับยานฟรีแท็กทอสแอสนิวก็ก็ใช้ได้นะครับ ก็หาหุ่นมายัดใส่ละกัน ก็ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใช้ยานฟรีทอสแอสนิวตรงสองตัวเนี้ยก็อาจจะปรับนะ เป็นแบบเอ่อ อี ซี เอ หรืออะไรอย่างเงี้ยตัวดาบนะ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการอธิบาย เอ ไอ แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะผมจะเล่นกับคนพี่สองแสนเลยนะพี่สองแสนอ่ะพี่สองแสนผมคะแนนผมแสนเก้านะแต่ผมแสนเก้าก่อนอื่นผมจะอธิบาย เอ ไอ ก่อนนะครับ เอ ไอ นะครับอ่ามันจะตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดก่อนเสมอนะครับ เอ ไอ อย่างแรกนะ ข้อหนึ่งนะครับ ตีตัวที่เลือดน้อยสุดเสมอนะ ข้อที่สองนะครับ <coughs> ออกท่าใหญ่เสมอจำสองข้อนี้ให้ได้หลักๆนะครับ และ formation หลักๆที่ใช้จะมีสองแบบนะ ที่ใช้จะมีสองแบบนะ คือแบบ Attacker กับแบบ Counter Attack นะครับเวลาเราเจอคนที่เขามีสามดาวอย่างเนี้ย ผมเจอเซต้าสามดาวใช่ไหมเวลาเราเจออย่างนี้นะครับ เวลาเจอแบบเซต้าสามดาวให้เราเล่นแบบ Counter Attack นะ Counter Attack เล่นยังไงมา มาเรามาดูกันครับ Counter Attack เล่นยังไงนะ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราดูเนี่ยทีมเขาก่อนนะเซต้าสามดาวยานสกมิลหนึ่งดาว ได้ออกตัวก่อนผมแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะตัวผมเนี่ย mobility น่าจะไม่ไม่เยอะไปกว่าเขาหรอกใช่ไหม ทีนี้เราจะปรับยังไงใช่ไหม ให้เรานำตัวดาบมาไว้ที่เลขหนึ่งนะ เพราะเราได้ออกตัวทีหลังนะนำตัวดาบไว้ที่เลขหนึ่งแล้วใส่นักบิน support นะครับ จากนั้นนะครับให้ดูให้ดูเขาอีกทีนะเดี๋ยวผม save ก่อนนะ ให้ดูเขาอีกทีนะครับว่าเขาวางอ่ะตัวดาบที่ที่เขา damage เยอะที่สุดของเขาอ่ะไว้ที่ตำแหน่งตรงไหนนะของเขาวางไว้เลขห้าใช่ไหมให้เราเอาตัวดาบของเราที่ที่เอ่อเลือดน้อยที่สุดอ่ะไว้ที่ตำแหน่งเดียวกับเขาเนี่ยคือห้านะของผมเป็นเซตาแล้วระยะตีเขาห้านะเนี่ยได้ออกตัวทีหลังเขานะอันนี้ผมดูก่อนนะเนี่ยเซต้าผมน่าจะเลือดน้อยสุดแสนสามนะน้อยสุดจริงแหละอันนี้ปึ๊บอ่าแสนสามแสนสามหกนะเซต้าผมเลือดน้อยสุดผมจะเอาไว้ห้าเหมือนเขานะทีนี้ formation การเดินให้เราดูอย่างนี้นะมีหนึ่งห้าสามนะก็จะเป็นหนึ่งห้าแล้วก็สามใช่ไหม เอ ไอ ของศัตรูเขาเนี่ยจะมาตีเลขห้าเราทำให้หนึ่งกับสามของเราเนี่ยช่วย Counter Attack ได้นะครับ ช่วย Counter Attack ตัวดาบตัวดาบที่ดีที่สุดของเขาได้นะ เมื่อเราตัดตัวดาบที่ดีที่สุดของเขาแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสชนะให้เรานะ โอเค เรามาดูกันเลยกับพี่คนนี้นะ อันนี้คือแบบ Counter Attack ก่อนนะ ผมจะแบบบอกแบบ Counter Attack ก่อนนะ เรามาดูกับพี่คนนี้ก่อนนะ มีแบบ Counter Attack นะแบบแรกนะครับ เวลาเจอคนที่ตัวเขาโหดกว่าเราพลังเยอะกว่าเราลองลองปรับปรับแบบนี้ดูนะครับ อ่ะ มาแล้วนะ สังเกตนะ เดี๋ยวเซต้าจะเดินเข้ามาก่อนนี่ครับ เดินเข้ามาเลยครับ ก็ตีนะ อ่ะก็บล็อกปกติ ทีนี้นะครับสองตัวที่เราใส่มาก็จะสวนไปครับ นี่เห็นปะ ก็ยิงครับ ยิงครับ แล้วก็ยิงอีกทีครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เราตัดตัวดาบสามดาวเขาได้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วตัวดาบสามดาวเขาไปแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะคือการ อันนี้คือการวางทีมแบบ Counter Attack แบบง่ายๆนะ ให้เราสังเกตนะครับ การวางตำแหน่งของหุ่นเรากับของหุ่นเขากับหุ่นเรานะ อ่ะ ทีนี้เราก็รอดูไปเรื่อยๆ แล้วว่าตรงไหนเราต้องปรับอีกอ่ะ Double Zeta เราตายแล้วนะครับ อืม อ่าตายแล้วนะครับวินมันท่านะครับ ดูว่าเซต้าเราจะตีตัวไหนต่อนะครับ อ่าตีตีซาซาบี้นะครับ ตายหรือเปล่าครับ อ่าตายนะครับ ก็นี่เป็นวิธีการเคาน์เตอร์คนที่ตัวเขาโหดกว่าเราแบบแบบง่ายๆนะเป็นเทคนิคการวางตัวนะ อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอก่อนนะ รอให้เล่นให้จบก่อนนะครับ อ่า แต่นี่คือตัวดาบเราก็น่าจะตายด้วยนะครับอ่าตายปะตัวดาบเราตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเหลือแต่แทงแล้วนะครับ จริงๆมันพลาดตรงที่เราก็ตีวืดเหมือนกันนะครับ เราก็ตีวืด ทีนี้เนี่ยเราดูนะ เดี๋ยวพอเราแพ้นะ เดี๋ยวเราค่อยสลับตำแหน่งอีกทีนะ เพราะเมื่อกี้ Double Zeta เราเข้าไปลึกแล้วก็ตายใช่ไหม เราควรที่จะต้องเก็บ Double Zeta ของเราไว้ใช่ไหมครับอา skip ไปดูว่าเราแพ้จริงหรือเปล่า อ่าเราแพ้นะ เราแก้งานด้วยการแบบเป็นแบบนี้เมื่อกี้เราสังเกตนะ Double Zeta เราเข้าไปลึกแล้วตายตัวเดียวเลยใช่ไหม ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ด้วยการสลับ สลับตำแหน่งของ Double Zeta ไปไว้ที่อื่นแทนนะ อย่างเช่น เอามาไว้สามนะ เพราะเมื่อกี้ Double Zeta เดินไปซ้ายล่างของเขาใช่ไหมเราย้ายย้ายมาขวาของเรานะเนี่ยขวามือของเราดูดูดูเรเรนะย้ายมาขวามือของเราครับ แล้วก็ลองเล่นอีกทีหนึ่งนะอ่ะว่ารอบนี้เราจะชนะหรือเปล่านะเราค่อยๆปรับนะครับ เราพอสู้ได้อยู่นะครับ อ่ะเราค่อยๆปรับนะ อ่ะ นี้ตัวดาบเขาไม่ตายเฉยเลยครับแต่ไม่เป็นไรนะ
見苦しい真似はよしてほしいわ。
แต่ผมว่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะห่างจากตัวป้องกันเขานะครับอ่ะ ค่อนข้างจะห่างจากตัวป้องกันของเขานะครับ มันหลบมันหลบเก่งมากเลยครับ ดีโอครับ
無駄なのよ。
อ่ะ
見苦しい真似はよしてほしいわ。
นี่ double เซต้าแล้วก็จะมาตีอ่ะยังไม่ตายด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเอาเซต้าสามตีโอ้โหเหลือเชื่อมากๆครับอะไรวะ โอ้แม่งหลบครับ โอ้สามดาวนะครับเข้าใจได้ครับสามดาวนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ อืมก็ถือว่าตัดแท้งเข้าไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะนาทีฟนะครับ มาแล้วซาซาบินะครับตายแน่นอนครับเซต้าเราไม่เหลือนะครับ อืม ค่อยๆปรับหน้างานนะครับ เรายังเหลือตัวดาบ damage ของเราอีกสักตัวหนึ่งอีกหรือยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะเราก็ค่อยๆเล่นครับไม่ต้องกังวลนะครับ อ่ะ หลบได้อีกแล้วไอ้ดีโอมันหลบเก่งมากเลยครับมันหลบรัวๆเลยครับ เหลือจะเชื่อมากๆครับ แต่ว่าที่เขาผมชนะเข้ารอบแรกผมฟุกเหรอครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่คือมันหลบได้ตลอดเลยครับ เหลือเชื่อมากๆครับเอาใหม่ครับคือคือดีโอมันหลบหลายรอบเกินนะครับมันก็เลยผิดแผนนะครับ เอาใหม่ด้วยครับด้วยการที่เราปิดเซต้าเขาไม่ได้ด้วยนะครับคือจริงๆมันควรจะปิดได้ตั้งแต่เซต้าสามยิงแล้วแต่มันดันหลบได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาใหม่แบบนี้แล้วกันนะครับเอาใหม่คือเล่นแผนเดิมแต่ว่าเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรายิงวืดเข้าไปเรายิงเขาวืดไปทีนึงนะครับ เอาใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมหลบอีกแล้วนะครับ อ่าโอเคยังยิงโดนอยู่นะครับ
無駄なのよ。見苦しい真似はよしてほしいわ。責任、責任取ります。
ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยเขากันไปนะ ตายครับเซต้าสามเราไม่เหลือครับ อ่าตายแล้วนะดีโอตายแล้วนะครับเพราะนี้คือแก้หน้างานนะมันผมก็นั่นแหละ skip เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะย้าย double เซต้าไว้หนึ่งคืนแล้วเพื่อปิดเซต้าไม่งั้นมันปิดเซต้าไม่ได้สักทีนะครับ ดูดิพอมันเหลือเขาเหลือตัวดาบที่แรงที่สุดคือเราเล่นลำบากทันทีครับ อ่ะ นี่คือการแก้หน้างานรอบสุดท้ายของผมแล้วนะมาดูว่ารอบนี้จะชนะไหมนะเพราะตอนรอบแรกที่ผมชนะผมจำไม่ผิดผมวางไว้เลขหนึ่งนะผมวาง double เซต้าไว้เลขหนึ่งนะก็ลองกลับเอากลับมาคืนดูครับค่อยๆปรับไปครับ เอาใหม่ครับ ไอ้รอบนั้นน่าจะผิดแผนเยอะเพราะเขาหลบเยอะนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าเขาหลบเยอะนะครับเลยผิดแผนไปไกลเลยครับ อ่ะลองดูครับอีกทีหนึ่งครับ มาแล้วรอบนี้น่าจะสบายครับเซต้าเขาตายก่อนเลยครับ ไปก่อนแล้วครับเซต้าเขาครับ แล้วดีโอก็จะเข้ามานะเออ หลบได้อีกแล้ว
やります。
อันนี้คือดีโอเราตายนะไอ้แต่คือแลกกับการที่ double เซต้าเราตายนะมันก็ผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ
させるもんか。
อ่ะรอบนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะตัวดาบเราเหลือแค่เซต้าตัวเดียวเท่านั้นแล้วนะครับ ตัวดาบเราเหลือแค่เซต้านะครับ อ่ะแต่ผมว่ารอบนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะชนะนะครับ ตัวแท้งเราเหลือเยอะนะครับ ตายเลยครับตีแรงมากครับซาซาบี้ครับ โอ้ตายสองเลยครับซาซาบี้ครับโคตรเวอร์เลยครับ โอ้โห ซาซาบี้ครับ โอ้โหดูซาซาบี้ครับ เหลือเชื่อสุดๆครับ อ่ะตีสวนครับเรียบร้อยครับ ก็ขอให้ตีเอ่อซาซาบี้ตายแล้วกันอันนี้คือวิธีการเล่น Counter Attack นะไม่ตายจริงด้วยครับ โอ้โห ผมเหลือเชื่อมากๆครับ อ่าตายนะเซต้าเรานะครับ น่าจะเป็นรอบแรกที่ผมชนะน่าจะเป็นจากที่ผมเอ่อตีเขา critical นะครับตีเขา critical นะ เออก็แพ้นะคือ นั่นแหละแต่คือนี่คือวิธีการเคาน์เตอร์นะอ่าคนที่เขาเอ่อพลังสูงกว่าเรานะพลังสูงกว่าเรามันจะเป็นประมาณนี้วิธีการเคาน์เตอร์นะ แล้วก็การเล่นแบบ attacker นะครับอ่าเล่นกับคนพลังน้อยกว่าเรานะอย่างเช่นผมจะเล่นกับพี่คนนี้นะแสนแปดสองนะเราดูครับว่าเราน่าจะได้ออกตัวก่อนนะ double เซต้าผมจะได้ออกตัวก่อนนะสมมติ double เซต้าผมได้ออกตัวก่อนนะ ให้เราสลับตำแหน่งวางเอาแท้งมาไว้เลขหนึ่งนะครับ เอาแท้งของเราไว้เลขหนึ่งแทนนะครับเอาแท้งของเราไว้เลขหนึ่งแทนนะแบบนี้นะครับแล้วก็เล่นดูครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ จริงๆถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ เข้าไปดูก่อนว่า ว่าใครได้ออกตัวก่อนนะครับเนี่ยเข้ามาเล่นก่อนรอบนึงเพื่อดูว่าใครได้ออกตัวก่อนแล้วเราค่อยวางตำแหน่งนั้นนี่ครับ นี่ครับ ดับเบิลเซต้าผมตายนะครับอ่ะยังไม่ตายนะครับโอเคยังเหลืออยู่ครับยังรอดอยู่ครับ
私もすでに覚悟はできています。
ถ้าแบบนี้ต้องสลับดับเบิลไอ้ดับเบิลเซต้าไปไว้เลขห้าแทนนะเพราะว่าไม่งั้นนะครับมันก็จะโดนลุมยิงแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
無駄なのよ。見苦しい真似はよしてほしいわ。
อ่ะ
これで。
ตายแล้วนะชาซาคุนะน่าจะตายนะครับเรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการเล่นเวลาเจอคนที่เขาพลังอ่อนกว่าเราแล้วแถมคนนี้เขาไม่ได้ใส่นักบินป้องกันมาเลยนะไม่ได้ใส่ตัวป้องกันมาเลยนะคนนี้นะครับมันเลยง่ายนะครับ อ่ะ ตายปะเนี่ยแต่เมื่อกี้ซาซาบี้คือเวอร์มากเลยครับ ตีตีทีมผมตายหมดเลยครับซาซาบี้นะครับ แล้วคือถ้าเซต้าผมคีดอกสุดท้ายผมคิดว่าน่าจะชนะนะครับ ผมว่ารอบแรกที่ผมชนะก็น่าจะเพราะว่าตี critical นี่แหละ วิธีการวางตัวก็มีประมาณนี้มีเท่านี้เองนะครับวิธีการวางตัวนะ อ่ะ ตีเลยครับอันนี้เวลาคะแนนเราเยอะกว่าเขานะตัวดีกว่าเขานะครับ อืมก็จะเล่นประมาณนี้นะคือการเอาเอาตัวดาบเราไว้สี่ สี่กับห้านะครับเอาย้ายตัวดาบเราไปไว้ตำแหน่งสี่กับห้าแทนนะครับ ผมว่าตายผมว่าแพ้อีกแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าจะแพ้นะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปตีเซต้าผมต่อนะครับไอ้พวกนี้นะครับ เกือบตายครับเซต้าผมเกือบตายครับ แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะตีท่าใหญ่ครับ เอ ไอ รอบนี้มาตีแต่ท่าใหญ่นะครับคือ ยู อาร์ จะได้เปรียบมากๆครับนี่เรียบร้อยแล้วก็ตีเลอซีนต่อครับ อ่าก็ชนะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ แนะนำนะวิธีการเล่นนะมันมีมันหลักๆมันจะมีอยู่แค่สองแบบแหละครับก็คือเป็นเล่นแบบ Attack กับเล่นแบบ Counter Attack นะหลักๆจะมีสองแบบ ประมาณนี้ก็คือเล่นแบบ Attack ก็คือเราวาง เราคือเราในแบบที่เราได้ออกตัวก่อนนะให้เราวางตัวดาบของเราไว้สี่หรือห้านะครับสี่หรือห้านะให้ดูให้สัมพันธ์กับตัวดาบของเขานะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเราดูเนี่ยเขาวางเหมือนคนเมื่อกี้ที่ผมเล่นด้วยนะครับเนี่ย เขาวางเนี่ยเขาเล่นวางเอ่อชาซาคุกับเลอซีนไว้หนึ่งกับสองนะหนึ่งกับสองแล้วอ่า อ่าสี่นะครับ สี่เขาเป็นซาซาบี้นะแล้วเขาใส่นักบินซับมาที่ซาซาบี้กับเลอซีนใช่ไหมเราควรจะเอาตัวดาบเราหนีหนีจากเขานะก็คือเราไม่ควรวางตัวดาบของเราไว้ที่สี่นะครับเพราะวางไว้ที่สี่เหมือนผมเหมือนเมื่อกี้มันเข้าไปตีปุ๊บมันโดนพวกนี้ช่วยสวนสวนเคาน์เตอร์มานะมันจะมีโอกาสตายสูงนะก็อาจจะสลับไปห้าแทนอะไรอย่างงี้ครับนี่คือการเล่นแบบ attacker นะส่วนเล่นแบบ counter attack ก็แบบที่ผมเล่นเมื่อกี้เลยครับเล่นแบบเมื่อกี้เลยแล้วก็ลองรีหลายๆรอบดูนะว่าแบบไหนมัน work สลับเรานะแบบ counter attack นะครับ ก็หลักๆก็คือวางตัวที่เลือดน้อยที่สุดของเราไว้ที่ไว้ที่ตำแหน่งหลังสุดนะ แล้วก็กะระยะเดินตัวที่ตัวดาบของเขาว่าจะเดินถึงเราหรือเปล่านะ คืออย่างเนี้ยถ้าผมปิดเซต้าได้ก่อนโอกาสชนะก็สูงแล้ว แต่คือดีโอมันโกงด้วยนะดีโอมันตีแรงนะครับ แล้วผมก็ปิด ดี คิว ดี โอ ไม่ได้สักทีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อ พี พี นะเอ่อขึ้นแสนห้าในรอบนี้นะก็มี challenge ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมี challenge ด้วยนะครับ challenge ยังไงครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันทีหลังแล้วกันเรื่องเรื่อง challenge นะผมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะ challenge คือขึ้นให้คือคะแนนขึ้นได้ถึงสองแสนนะเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูละกันก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเอ่อขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม